คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่ากันค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไงล่าสุดค่ะแม่ค้าและลิสาผ่านทาง TikTok มีการปักตะกร้ารอนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายอะไรนะคะเนี่ยมีลิซ่า showcase เตรียมขายอะไรมีเจ็ด product มาซ่านแต่ว่าจะมีไลฟ์สดขายของใน TikTok ปะคะน้องลิซ่ารอติดตามเลยค่ะว่าน้องลิซ่าของเรานะคะ จะขายอะไรตายละ ส่วนตัวนะคะเอ็ดก็ไม่ชินกับ TikTok นะแม่เพราะว่าปกติไม่ได้ซื้อของผ่านร้านค้า TikTok นะ <laughs> ต้องไปศึกษาใหม่แล้วปะแต่ว่าตอนนี้เขาก็เล่นกันหนักมากเลยนะคะ อย่างไรก็ศึกษาไว้หน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเผื่อว่าจะได้ไปซื้อของน้องลิซ่าที่ TikTok กันนะคะ ลูกสาวกำลังปักตะกร้าแล้วหนึ่งค่ะ ตอนนี้สถานการณ์หน้า X นะคะแม่แม่แฟนคลับก็คือมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมสำหรับงาน Paris Fashion Week นะคะ ซึ่งบอกว่าน้องลิซ่าจะไปประมาณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม แต่จะไปหรือเปล่าก็ต้องรอติดตาม แต่เมื่อก่อนหน้านี้ทาง แอล วี เขาก็ได้มาบิวแล้วนะคะ โอกาสสูงมากทำไมจะไม่ไปล่ะจริงไหมคะ แล้วก็พรุ่งนี้ประมาณ แปดโมงเช้าน้องลิซ่าจะมาที่ Station Head เรียกได้ว่าลูกสาวก็ขยันเสิร์ฟมากๆเลย รวมถึงก็มีการทยอยเปิด Pop Up Store ไปงาน fan meet ต่างๆนะคะ ล่าสุดทาง Pop Up นิวยอร์กเขาก็เริ่มจัดอีกแล้วนะคะ ที่นิวยอร์กก็เริ่มแล้วหนึ่งนี่คือ Day one นะคะสำหรับ วี ไอ พี โอ้โห ที่นิวยอร์กก็เรียกได้ว่าเท่อะทุกคน เป็นบรรยากาศแบบเหมือนห้องที่เข้าไปในผับอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ แล้วก็มีพี่การ์ดนะคะ เปิดประตูให้เราเข้าไป แล้วก็วางของต่างๆเหมือนกับเจมส์บอนด์ <laughs> อันนี้ก็เป็น pop-up อีกสไตล์หนึ่งเลยเนาะ ประเทศไทยเราก็จะแบบน่ารักอีกแบบหนึ่ง อันนี้เหมือนอยู่ในผับแบบลึกลับประมาณนั้นเลยนะคะ นิวยอร์กก็รอติดตามกิจกรรมนะคะ ต่อมาค่ะก็ยังมีรูปภาพของน้องลิซ่านะคะ เปิดเผยออกมา นั่นก็คือเป็นรูปภาพกับน้องหมาแบบชัดๆจากพี่ๆแฟนคลับที่ไปหาน้องลิซ่าสำหรับงาน fan meet ที่ แอล เอ ที่ pop-up store ล่าสุด เอ้ย ก็คือน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลย เต้านี้เห็นน้องหมาน้องแมวคือขาอ่อนปวกเปียกเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงสองเสียงสามต้องมาจ้ะแม่
Jarvis, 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 Jarvis. Oh my god, so big, so big. Oh my god, oh my god, oh my god. Why are you so, you're so bad. You're so big. He knows tricks.
Oh, really?
Yeah, you wanna see?
Yeah.
Okay, Jarvis, boop. And then he knows how to play dead.
Oh, okay, okay. Play.
Ready? Jarvis, Jarvis, sit. Jarvis, bang. Jarvis, sit. Jarvis. Jarvis. Bang. Bang. Oh! <laughs>
นี่เลยค่ะน้องลิซ่าคนขยันของเราทำให้ความขยันนั้นส่งผลล่าสุดค่ะ เพราะว่ามีการรายงาน อันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตยอดขายจากทางฝั่งเกาหลีนะคะเพื่อนๆล่าสุดค่ะ Alter Ego ของน้องลิซ่าค่ะมียอดขายบน Hanteo ทะลุ หนึ่งแสนหกหมื่น ชุดแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้แอดเพิ่งได้นำเสนอไปก็คือแสนต้นๆเท่านั้นเอง โอ้โห อันนี้ผ่านมาครึ่งวันหรือเปล่าคะต้องใช้คำนี้ก็กลายเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น ชุดแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับเต้าลิสด้วยพาทุกคนมาส่องความน่ารักของน้องลิซ่าค่ะ อันนี้นะคะเป็นรายการ Hot Ones ว่าไป นิดนึงค่ะมีคำแปลมาฝากเป็นจังหวะนี้นะคะพิธีกรบอกว่าพูดตรงๆได้เลยครับน้องลิซ่าก็บอกว่าดีมากเลยค่ะว้าวฉันอยากเอากลับบ้านด้วยเลย
I need this in my house.
พิธีกรก็บอกว่าได้เลยครับเราจะแพ็คให้คุณเอากลับไป
That's all right. We're gonna pack them up, give them to you to go.
น้องลิซ่าก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะซื้อเพื่ออุดหนุนคุณหาได้ที่ไหนบ้างคะ
No, no, no. I'll I'll buy it. I'll support you. Like where where can I get this guy?
<laughs>
พิธีกรก็บอกว่าฟังนะครับลิซ่าอะไรก็ตามที่ผมจะให้หลังจากนี้ได้โปรดรับของขวัญนั้นกลับไปด้วยนะครับ please
Listen, Lisa, after what I'm gonna put you through later on, like, please, please take the gifts.
Okay.
น้องลิซ่าก็บอกว่าโอเคค่ะเย้
Okay. Okay. <laughs> Yay.
น่ารักมากมายค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กสาวที่มีความไม่ใช้อภิสิทธิ์อะไรเลยทั้งสิ้นนะคะหากใครจำได้ก่อนหน้านี้เนาะน้องลิซ่ายังอยู่กับเซรีนนะนะน้องลิซ่าไปช็อปของเซรีนนะคะก็คือแน่นอนมันจะได้ส่วนลดของ brand ambassador อยู่แล้วหรือว่าส่วนลดของสมาชิกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าน้องลิซ่าก็คือจะจ่ายราคาเต็มค่ะเนี่ยแสนดีขนาดนี้นะคะพิธีกรถึงกับบอกว่าฟังนะครับลิซ่าอะไรก็ตามที่ผมจะให้หลังจากนี้ได้โปรดรับของขวัญนั้นกลับไปด้วยนะครับ please เอ็นดู
Later on, like, please, please take the gifts.
Okay. Okay. <laughs> Yay.
รูปภาพนี้นะคะก่อนหน้านี้ makeup artist ของเรานะคะพี่เอเดียผู้ไม่เคยทำให้ผิดหวังได้มาลงรูปภาพน้องลิซ่าเป็น moment ช่วงไป listening party ฉลองเปิดตัวอัลบั้ม Alter Ego ที่ แอล เอ ใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดที่น้องลิซ่าเพิ่งมาขิงดอกไม้เนี่ยนะคะที่คุณวิกตอเรีย Money ได้ส่งมาให้น้องค่ะที่ ไอ จี เป็นดอกไม้สีขาวล่าสุดค่ะพี่เขาได้มากดถูกใจด้วยสองสาวจะมาเจอกันในอัลบั้มต่อไปของเต้าลิสหรือไม่ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ